ตรงนี้ปะบันเทิงเลยตรงเนี้ยตรงนี้โคตรบันเทิงอ่ะ
ไป ขอบันเทิงบันเทิงบันเทิงเลยอะตรงเนี้ยมีคนลงกับเราซ้ายบนเกาะก่อนเอาเกาะก่อน
เดี๋ยวละ
ซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วมั้งแถมสองอันเลย
ผมเห็นอะไรสักอย่า
เฮ้ย
ง
มีคนสไลด์มา
เชี่ยกูอยู่อีกทางหนึ่ง
หน้าผมจะน็อกแล้ว
จะนอนเราช่วยกันสวย มีอีกปะ
ไม่รู้น่าจะมีนะคุณ
ก็แตกคุณ
ก่อแตกก่อแตกเสียก่อแตก
น็อกหนึ่งจ้า
โกโมโมวาไนกันโม ซาซาดาซิตาซิโนโน
เอาตีใหม่เหรอ
ถูกหรือเปล่าร้องถูกหรือ
เลยตัวเลย
ทำไมคุณลงไปอย่างนั้นน่ะ
เปล่า
น็อกหมด
ช่วยบอกผมที
แตกหมดแล้ว ที่เราโคตรเทพ
ง่ายเกินบางทีไอ้เหี้ย
กรอบเต็มหนู
เฮ้ยหน้าคุณปอนหน้าคุณปอน คุณปอนถอยมาได้ปะ
ผมไม่มีโล่นะ
ไปได้ผมไปได้
ผมไม่มีโล่ให้คุณนะ บอกไว้ก่อน
ข้างหลังก็แตกค่ะ
ถอยไปได้แล้วถอยไปได้แล้ว
โดดสวย
ไม่ถอยมา ไม่ถอยมาคุณไม่ถอยมา จะนอนแล้วคุณนะ ไปมาใกล้แล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คุณชุบได้ปะคุณชุบได้ปะ
ไป หลังมาหลังมา แบนเล่นคนละนี่
ไม่ได้ว่ะคุณตัวท้ายละตัวท้ายละคุณต้องเล่นให้ได้ละ
ได้คุณได้ผมได้
มันปีนถ้ากับมันปีนถ้ากับมันช็อตตอนนี้แต่มันไม่ปีนช็อตละหนึ่งช็อตละหนึ่งไม่ช็อตด้วย
รอช็อตเนี่ย
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น เฮ้ยมันจะช็อตนะ
ปีนมันก็โดด
ตอนนี้คือไม่มีเงิน
กันให้ผมนะกันให้ผมนะ
มันอยู่นี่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 มันติด
การอยู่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 
ก็แตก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 
ผมการอยู่ผมการอยู่ผมการอยู่
ใจเย็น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 
ไม่
สวย
ยังไม่ตาย
คนละตัวคนละตัวคนละตัว
ไอ้ตีใหม่มาเหรอ
ไม่มันยังไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ
ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันอยู่ข้างอยู่ข้างหัวมันลงไปข้างหลังลงไปข้างหลังลงไปข้างหลัง ปั๊ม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 
ผมดูอยู่
ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โดดมาเจอไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้คนวะ
คุณทำอะไรอ่ะ
ผมหล่น
ชนะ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  ชนะชนะสวยที่ชิวที่ชิวที่ชิว
สวย
ฉลามบุก
มาแล้ว
ตอนไม่อยู่โอ้โห ตายหาอะไรงี้
ที่อยู่ที่อะไร
ตายหาแล้วงี้
กูกำ
ฉลามบุกของเต็มเลย
ลังดูยูเนสเต้นที่พิงเงยน้องอยู่แบงค์พี่เขาว่า
เฮ้ยมีคนว้ามา
คุณพี่เขาก็อคติผมเหมือนกันเขาชอบด่าผมอ่ะพี่
บ้านคุณบ้านคุณคุณปอน
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ผมวิ่งครับผมวิ่งผมวิ่งผมไม่สนใจอะไรนั้น
วิ่งเลยเหรอ
สไลด์เลยผมสไลด์นี่เลยจังหวะเนี้ย
กอแตกครับกอแตกครับ
สู้ดิสู้ดิ
แอดกอแตกครับ
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วผมหนีแล้วไม่อยู่แล้วจ้า
ไม่คุณทำไง
กูตายอีกแล้วอ้า
เสียสิทธิ์ ไอ้เหี้ยให้กูเลย
ได้ยินไหมคุณอ้วนเลย ผมดูคนอยู่ผมยังไม่เห็นคือ
มองไม่เห็นเหี้ยเลย
damage ขึ้น
ไม่โดนอ่ะปืนนี้กูไม่ถนัดปืนเนี้ย หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยผมเห็น damage แล้ว
แตกก็แตกก็แตกก็แตก
เฮ้ยเฮ้ยหัวตรงนั้นเลยว่ะ
ถอยไปถอยไป
ไม่ดีเลยไม่สนใจคุณไม่สนใจคุณอ่ะไอ้นี่เลยคุณแบงค์เลย
คนสู้มีก่อเยอะเดี๋ยวมันเอาผมแน่ผมมั่นใจ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง ไป ย
กูไปแล้ว
ตาย
ป้า
คุณ cover ดิมันสไลด์ตามเลยคุณ cover ดิ
Good, we're inside.
เฮ้ยกูทำอะไรอ่ะ
กระแตกกระแตก
มันชุบอย่าง
น้องหนึ่ง
สวยผมมา
เฮ้ยเอา
ถอยมาผม cover
คุณปั๊มก่อนคุณปั๊มก่อนเชื่อผมเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวใจเย็นไว้
ปั๊มคุณปั๊มคุณปั๊มก่อน
ตีไหนวะตีไหนวะเฮ้ยตีไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยตีไหนอ่ะคุณวิ่งมาไป
Another squad's attacking.
มาก่อนแล้วตรงนี้
Focus.
มันชุบตรงไหนวะ มันชุบกันเสร็จแล้วทุกคนวิ่ง คุณบอลวิ่งคุณบอลวิ่ง
ไม่ได้วะมันโดนกันเดียว เดี๋ยวกูเปลี่ยน skin กันเกมนี้
ตีไหนวะไอ้สัตว์
Shield.
ดูครับยูทูบเบอร์คนนี้ไม่เก็บเพื่อนนะครับจำไว้
มาเช็ค
ง่ายเกินเมื่อกี้
วิ่งมาโบ่งโบ่งว้าว วิ่งมาทีนี้มึงวิ่งมา ขอให้มึงวิ่งมา สแกนมาทำท่ายินหลุด กูทำท่ายินหลุด
เอาให้ได้เลยเหรอวะเหี้ย
เอาให้ได้เลย หิวข้าวแบบคนหิวข้าวเลย
Need to recharge.
เก็บเสียงเดินแบบ Valorant
30 seconds until close.
เล่นแบบ Valorant ไอ้เหี้ยเล่นแบบ Valorant ว่ะ มันไม่มีคน
Enemy shield
โอ้ย โอ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เอา เรื่อง
Killed an enemy.
เจ็ดตีใช่สู้ๆไอ้สัตว์วงแค่นี้ยังเหี้ย
ใช่ ผมเก็บหมดมา
โอ้ยเอาว่ะ
พี่คิปเปอร์ก็บอกงี้อุ้ยเชี่ย
เอาว่ะ ตึงตึง
Champion down. Who's next?
แบงค์ระเบิดชนะให้เหมือนกูให้ได้
Enemy shield broken.
มันมองไม่เห็นคุณจริงดิ
ตอนแรกคนตอน
เฮ้ยเก็บหมดหรือเปล่าเนี่ยเก็บหมดหรือเปล่า เยสทิมมี่
มาแล้วครับผมมาแล้วมันเกิดขึ้นแล้ว
The whole squad. Two enemy squads
ที่นี่
ทิมมี่ว่ะ
left.
ณบัดนี้
Easy.
ทิมมี่ว่ะ2,000 damage 2,000 damage ไป
ได้เลยได้เลยครับ ห้ามแอบแอบไม่ได้
30 seconds.
ที่หนึ่งวะ
Throw my grenade out. Need to recharge my shields.
โอ้ยบัตร ฮาว
Airstrike incoming. Phasing.
เนี่ยผมแอบที่ประจำ
Taking shots. Recharging my shields.
โอเคผมลากตีนมาใส่กันละ ต่อ ไปผมก็แค่ช่วยทำ damage
Yeah, we're inside the next ring.
รอเขาบวกกันอย่างมันเมา ผมรอฟรีผมบอกเลย ลองสองแล้ววะ
ต้องจัดละคุณต้องจัดละเอาข้างหน้าก่อนเลย
Broken enemy.
เอาหน่อยคุณเอาหน่อยอุ้ยเอาวะ
Whole squad down.
สปอร์ตหรือเปล่า
Only one more squad left.
สวย เดี๋ยวตีเดียวครับมันกำลังชุบอยู่ ที่หนึ่งอยู่ต่อหน้าคุณ
ผมรออยู่ผมรออยู่
Shield. Setting a portal.
คุณบ้าไปแล้วคุณสับก่อยอย่างนั้นอ่ะคุณบ้าไปแล้ว มันอยู่บนหัวคุณ มันปั๊มเกาะเรียบร้อย คุณก็น่าจะปั๊มบ้างนะ
เออผมว่าผมไปเอากรอบม่วงมาปั๊มดีกว่า
Me. I'm taking shots. Rings not
ช้าแล้วน่ะ
ผมว่างั้นแหละ
far. Recharging my shields.
2-1โอเคได้อยู่
เอาวะเอาวะ
ลงมา
จะโลกลืม
เป็นไกลตัวหนึ่งนะผม
30 seconds until close.
ใกล้ๆ ออกได้นะออกได้
บนหัวคุณอะตัวใกล้ มันวิ่งมาสบผมละ
Enemy shield broken.
เฮ้ยสวยพอแตก อีกสักเม็ดนึง
Need to recharge my shields.
สวยเนาะ ปั๊ม ปั๊มเล่น
โอเคเหลือสอง
เหลือตัวเดียวไม่ใช่หรอ 1-1แล้วเนี่ย
Getting shot at.
ถ้าคุณชนะตัวนี้ได้ก็คือจบเลย
ผมมีคนชุบ
ผ่านละ มันเหลือ3ได้ไงวะเนี่ย
Void. They spotted me. I'm taking shots.
ชุบอีกแล้วชุบอีกแล้วชุบอีกแล้ว
เอาวะ เอาวะจบเกม
Recharging my shields.
ดึงยาวดึงยาว ยังไม่ถึง โอเคสวย
สวัสดีครับยูทูบ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ก็มาอยู่วะ
โดนวงบีบตาย
โอ้ย โอ้ยสวัสดีครับยูทูบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ my god
อะไรได้ที่หนึ่ง
จริง
โคตรน่าลงยูทูบมาช็อตเนี้ย
Are the Apex Champions.
เฮีย
มือสั่นไปหมดแล้วทุกคน
เป็นไปได้ไง
เฮ้ย
แบงค์ได้ที่หนึ่งเหรอ
โอ้ย ขาสั่นเลยอ่ะ
รออะไรอะ
โอ้โห
ที่หนึ่งแบบหนึ่งคนอะ
ไอ้แบงค์ไม่ทำอะไรเลยได้ที่หนึ่งเหรอวะ
เออ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกาก
เอ้ยสวัสดีครับยูทูบ What the fuck
อู้
13 คิว 15 น็อกไอ้สัตว์ของจริง
ว้าวว้า ว
โอ้โห
โคตรตึงอ่ะ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
สวัสดี YouTube
สวัสดีครับยูทูบสวัสดีครับ
คือจริงๆกูทำได้แต่กูให้แม็กทำด้วย
สวัสดี